นมัตถุรัตนตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอเจริญพรคณะศรัทธาญาติโยม นำโดยท่านสมหวังพ่วงวังโพ ตลอดทั้งญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ ขอเชิญท่านทั้งหลายวางมือลงก่อนนะ อาตมาขอใช้เวลาสักนิดหนึ่งไม่นานหรอก สงสารทั้งพระคุณเจ้าด้วยทั้งญาติโยมด้วย แต่ว่าในความสงสารก็ ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่า อาจารย์บอกว่าสงสารสงสารก็พาลำบากทุกวัน ที่จริงธุดงค์รอบนี้ผม คิดว่าจะไปแบบสงบสงบให้มากที่สุด ก็เลยให้เจ้าหน้าที่สำรวจเส้นทาง ที่พยายามจะหลบเขตเมืองเขตชุมชน ถ้าขึ้นเขาเข้าป่าได้ก็ อยากให้พวกเราได้ เข้าไปสู่การ ให้เราได้ฝึกตนให้มากที่สุด เพื่อที่จะ ไม่ให้ญาติโยมต้องลำบาก กับพวกเราในการ เวลาที่พวกเราได้ออกมาในเขตเมืองเขตชุมชน จะว่าดีก็ดีนะญาติโยมก็ได้ใส่บาตรโยมก็ได้ทำบุญ แต่ว่าด้วยความรู้สึกที่บางครั้ง กลัวโยมจะเป็นภาระด้วยกลัวโยมจะลำบากด้วย แล้วพวกเราก็มาฝึกตนด้วย ก็เลยไม่อยากให้มีความสะดวกสบายอะไรมาก เอาแค่ว่าเราพออยู่พอฉันพอไปพอมา เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการฝึกตน ที่เราจะต้องฝึกฝนตนเองที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัติ แต่ว่าบางครั้งเราก็ต้องยอมรับ ทุกอย่าง ถ้าเรายอมรับได้ เราก็อยู่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการอยู่ด้วยกันก็ดีการเดินทางด้วยกันก็ดี อะไรที่จะทำให้ถูกใจทุกอย่างนี้ เป็นไปได้ยากมาก แต่ถ้าเรายอมรับกันได้ มีผิดบ้างมีบกพร่องบ้างถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง ไม่ว่าจะเป็นสังคมครอบครัวหน่วยงาน หรือว่าสังคมระดับชุมชนจนถึงระดับประเทศ ระดับโลก ถ้าเราสามารถที่จะยอมรับกันได้ ให้อภัยกันได้ ให้โอกาสกันได้ การเป็นอยู่ร่วมกันก็จะอยู่ร่วมกันได้ถึงแม้จะทุกข์บ้างลำบากบ้าง ต่างความคิด แต่ว่าเราก็ไม่แตกแยกเราก็อยู่ด้วยกันอะไรช่วยกันได้ก็ช่วย อะไรที่เราไม่ชอบเราก็ไม่อยาก ก็ไม่ไปอะไรให้มันเกิดปัญหาเกิดความวุ่นวายเกิดสงครามเกิดการแข่งแย่งกัน อันนี้ก็เป็นธรรมะนะ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายมาเพื่อฝึกตน ผมจึงมีสโลแกน สั้นๆว่า ลำบากเพื่อบุญทุกข์เพื่อธรรม อันนี้จะให้กำลังใจตนเองหรือเปล่าให้กำลังใจท่านทั้งหลายหรือเปล่า คือเรามาลำบากเนี่ย ลำบากเพื่อบุญ เราไม่ได้มาลำบากแบบไปเล่นไปกินไปเที่ยวไปทำอะไรที่ไม่ดี ถ้าความลำบากอย่างนั้นเนี่ยเป็นความลำบากที่เป็นโทษ เป็นความลำบากที่ไม่มีคุณค่าแต่ว่ากิเลสตัณหาเราบางทีมันหลงผิด ไปกินเหล้าทั้งคืนได้ไปเล่นการพนันทั้งคืนได้ หรือว่าไปอะไรที่เลวร้ายกว่านั้นได้ ยอมทุกข์ได้ แต่ว่าเวลาที่เราทำความดี ถ้าเราสามารถที่จะมองเห็นคุณค่าของความดี ความทุกข์ความลำบากนี่จึงเป็นเรื่องที่ให้เราได้แบบ ภูมิใจ ภูมิใจว่าเราได้ฝึกตนภูมิใจว่าเราได้อย่างญาติโยมก็ดี ถ้าท่านมองแบบเอาประโยชน์นะจะว่าให้กำลังใจตนเองก็ใช่ ยิ่งลำบากมาก ก็จะได้ยิ่งได้บุญมาก คือถ้าเราอะไรทำแบบลำบากมากทุกข์มากเหนื่อยมากคุณค่าทางจิตใจมันจะมาก ถ้าท่านมาทำบุญวันนี้ท่านมาทำบุญในห้องแอร์นะ ท่านนั่งในศาลาสบาย ท่านก็อาจจะมีความรู้สึกว่าท่านได้มาทำบุญแล้วท่านก็สบาย แต่ท่านมาทำบุญวันนี้ ท่านมานั่งตากแดด แล้วเราก็เหมือนกันเนี่ยพระก็ดีโยมก็ดี ความรู้สึกที่เราได้จดจำโอ้วันนี้ลำบากจริงๆไหม ไปทำบุญกับพระธุดงค์ ใส่บาตรแล้วก็ยังไม่ได้กลับ ต้องมานั่งทำพิธีตากแดดต้องมาทุกข์ แต่ว่าความรู้สึกที่เราได้ทำที่เรายอม ทุกข์ได้ลำบากได้ ท่านจะไม่ลืมวันนี้ ตลอดชีวิตของท่านที่สามารถแบบมีสติสัมปชัญญะ ว่าวันหนึ่ง เราได้มานั่งตากแดดเพื่อบำเพ็ญกุศลเป็นผู้แทนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถวาย ภัตตาหารพระราชทานและถวายภัตตาหารที่ว่าเราได้นำมาด้วย ทั้งในส่วนประโยชน์ตนก็ดีประโยชน์ที่เราได้แสดงออกถึงความสำนึกก็ดี ความรู้สึกที่เราได้จดจำตรงนี้เนี่ย อาตมาว่าคุณค่ามันจะยิ่ง คือยิ่งทุกข์มากเนี่ย คุณค่ามันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นในความรู้สึกของเรา และความทุกข์ที่พวกเราได้รับเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพระคุณเจ้าก็ดีโยมก็ดีนะ อาตมาคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย ท่านผ่านมาแล้ว และมีคนทุกข์ยิ่งกว่าเรา มากกว่านี้ อย่างพระคุณเจ้าที่ออกบวชเนี่ย เราว่าเรามานั่งแตกนั่งตากแดดนั่งทุกข์นั่ง หิวอยู่ตรงนี้เนี่ย ถามว่าพระพุทธเจ้าออกบวชนะครับ ไม่มีใครตามส่งน้ำปานะหรอก ไม่มีใครไปตามส่งอาหาร พุทธเจ้าออกบวช ออกจากวังด้วย ออกมาแล้วไปบิณฑบาตใหม่ๆไม่มีใครที่จะมาศรัทธามาก ไม่มีกฎไม่มีเต็นท์ พระศาสดาตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ไม่ได้มีกล่าวในพระไตรปิฎกว่าพุทธเจ้าทรงกลางกฎกลางเต็นท์ มีโยมมาถวายน้ำปานะไม่มี ผมอยู่พุทธคยาเป็นเดือนตอนคืนนั่งยุงนี่เหมือนกับเป็น กองทัพเลย พุทธเจ้าตรัสรู้ บำเพ็ญทุกขกิริยาอดข้าวอดนอน สารพัดที่จะฝึกตนเพื่อที่จะนำตนให้เกิดสติเกิดปัญญา ซึ่งเราก็กำลังตามรอยบาท ไม่ใช่ว่าให้เราไปทรมานกายเป็นอัตตกิลมถานุโยคแต่บางท่านอยากลอง วันนี้มีพระคุณเจ้ารูปหนึ่งมากราบ บอกว่าผมอดข้าวไปครบ20 วันแล้ว ท่านฟังแล้วท่านมีความรู้สึกยังไง โยมทานข้าว3 มื้อนะเผลอๆก่อนนอนเอาอีก ตอนนี้ท่านนั่งท่านอาจจะคิดว่าโอ้หิวข้าวอาจารย์เมื่อไหร่จะเสร็จทีพระอดข้าวมา20 วันแล้ว เพิ่งจะฉันวันนี้เนี่ย ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่เป็นพระก็ดี เรานี่ตามรอยบาทตามรอยธรรม กว่าที่เราจะเจริญในธรรมได้เราต้องฝึกตน เราต้องเรียนรู้ศึกษา พุทธเจ้าเป็นแบบเป็นอย่างพุทธสาวก ที่ท่านได้เสียสละ ยอมลงทุนไม่ใช่ลงทุนแบบเรามาบวชแบบไม่มีอะไรเลย พุทธเจ้าลงทุนแบบเป็นกษัตริย์ สละความเป็นกษัตริย์มาบวชเราได้สละอะไรบ้าง ก็ไม่ใช่ว่าเราไม่ดีนะ ฉะนั้นความทุกข์ความลำบากแค่นี้นี่เป็นเรื่องธรรมดา ยิ่งทุกข์มาก เราจะได้เรียนรู้ทุกข์ได้เห็นโทษของทุกข์จะได้หาทางออกจากทุกข์แม้แต่ญาติโยมทั้งหลาย แต่มาดูคลิป รู้สึกว่าจะเป็นบริษัทไหนไม่แน่ใจเขาทำออกมาอันนี้ขอนิดหนึ่ง มีพนักงานบริษัทที่ทำงานแล้วก็เหนื่อยบน ทำไมต้องลำบากทำไมต้องเหนื่อย มีผู้บริหารมีผู้อำนวยการ เวลาลูกน้องเอาเก้าอี้มาให้นั่งก็บอกว่าเอามาอย่างนี้ได้ยังไงเก้าอี้มันไม่เหมาะสมตำแหน่งโน่นนี่ พอเดียววันหนึ่งเขาให้พนักงานเจ้าหน้าที่ทั้งหมดไปนั่งในห้องประชุมอันนี้ท่านทั้งหลายก็จะเคยดู แล้วเขาก็ฉาย วิดีทัศน์ ภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9ทรงงานตั้งแต่ท่านออกไป เยี่ยมพระสงฆ์นิกร ในป่าในเขาเดินลุยโคลนลุยตมเดินในคันนา นั่งทรงงานอยู่ในสะพาน พระเสโทเหงื่อ ไหลออกมา หลายอย่างที่เราได้เห็น อันนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย พระองค์ทรงงานพระราชกรณียกิจ เพื่อบำบัดทุกข์ ให้กับพระสงฆ์นิกรของท่านทุกข์ยากลำบากในป่าในเขาสมัยก่อนไม่เจริญ พอพนักงานพอเจ้าหน้าที่ดูบางคนน้ำตาไหลบางคนร้องไห้ พระองค์ลำบากกว่าเรามาก และไม่ใช่ลำบาก เฉพาะพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งจะเรียกว่าทั่วประเทศ ที่พระองค์ไว้ได้ พอได้ดูแล้วเราก็มาคิดโอ้ที่ว่าเราลำบากนี่นะ พระองค์ลำบากยิ่งกว่าเราหลายหลายเท่าเอา บางคนอาจจะคิดว่าการเป็นพระมหากษัตริย์ก็ดีเป็นพระบรมวงศานุวงศ์ก็ดีเหมือนกับอยู่อีกระดับหนึ่ง แต่ว่าการทรงงานการเสียสละความเป็นส่วนตัวก็ดีอะไรก็ดี ไม่ใช่ธรรมดา ฉะนั้นพวกเราจะต้องตอกย้ำสำนึกว่าเราลำบากนี้ ยังมีคนลำบากยิ่งกว่าเรา ที่ยอมเสียสละเวลาส่วนตัว ยอมเสียสละอะไรหลายอย่างเพื่อคนอื่นเป็นแบบเป็นอย่าง ให้กับเราได้ทำความดีเป็นกำลังใจ ในการที่จะให้เราได้ทำความดีแล้วผู้ที่ลำบากกว่าเราอีก พ่อเราแม่เรา เลี้ยงเรามา ทุกข์ยากลำบากหาเงินหาทองส่งเสียร่ำเรียน ยอมเสียสละอะไรหลายอย่างเพื่อพวกเรา ฉะนั้นวันนี้ท่านมานั่งตรงนี้นะท่านอาจจะคิดว่าท่านลำบาก ท่านอาจจะคิดว่าท่านทุกข์ แต่ให้เราได้เข้าใจว่าความทุกข์นี้ความลำบากนี้ ลำบากเพื่อบุญลำบากเพื่อสิ่งที่มีคุณค่าทุกข์เพื่อธรรม เพื่อให้เราได้เรียนรู้เพื่อให้เราไม่ประมาทในชีวิตเพื่อให้เราได้สร้างสิ่งที่มีคุณค่าที่จะนำพาตนไปสู่ความพ้นทุกข์ อาตมาขออนุโมทนากับพระคุณเจ้า ในความภาคเพียรในความอดทน ด้วยเวลาที่จำกัดขออนุโมทนากับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ในความรู้สึกอาตมาประทับใจพี่น้องชาวอุตรดิตถ์มาก ซึ่งเส้นทางนี้อาตมาเดินตั้งแต่20 กว่าปีก่อน ตั้งแต่ไม่มีถนนเชื่อมต่อจังหวัดน่านจนมีถนน ได้รับความรู้สึกที่อบอุ่นกับพี่น้องปันโคกก็ดีน้ำปาดก็ดี ที่ดูแลอุปถัมภ์ จนถึงวันนี้ซึ่งได้เห็นภาพ ท่านผู้ว่าพาพี่น้องชาวอุตรดิตถ์มาใส่บาตร มองย้อนกลับไปสุดลูกหูลูกตามันมีความรู้สึกที่แบบมันตื้นตันมันบอกไม่ถูกน้ำตาจะไหล ภาพเหล่านี้ไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆนะ ภาพที่ท่านผู้ว่าจะมาถวายภัตตาหารจะมาใส่บาตรจะมานั่งฟังเทศน์ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ หาได้ยาก ไม่ใช่ว่าหาได้ยากเลยแทบจะไม่มีเลย แต่ว่าวันนี้หรือว่าในช่วงที่พวกเราได้อยู่ด้วยกันนี้เราได้เห็นภาพเหล่านี้ และให้เราได้เข้าใจให้เราได้ดีใจให้เราได้ภูมิใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย ที่อาตมาพูดเมื่อวานว่าหนึ่งหน้าที่ในความเป็นพระสงฆ์นิกร ที่เราได้ตอกย้ำสำนึก ในการที่จะถวายพระพรชัยมงคลถวายเป็นพระราชกุศล ทั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย ทั้งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าภัทรกิติยาภาที่พระองค์ทรงประชวรด้วย และหน้าที่ของชาวพุทธที่ว่าเราจะต้องดูแลปกป้อง หรือว่าส่งเสริมพุทธศาสนาอย่างสำนักงานพระพุทธศาสนา และหน้าที่ที่สำคัญยิ่งคือหน้าที่ของเรา ที่เราจะต้องรับผิดชอบชีวิตจิตวิญญาณของพวกเรา ในการที่จะเดินทาง ให้สามารถมีที่พึ่ง วันนี้ก็มีธรรม ชาตินี้ก็มีธรรม ก็ให้ได้บุญกุศลเหล่านี้ส่งเราไปถึงชาติหน้าก็มีบุญชาติหน้าก็มีธรรม ขอความเจริญงอกงาม ในคุณธรรมคุณงามความดีในหน้าที่การงานในการดำเนินชีวิตในการประพฤติในการปฏิบัติจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอพวกเราได้อธิษฐานจิตอ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยบุญกุศลอันใดที่พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติเพื่อที่จะถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์โดยเฉพาะ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอภัทรกิติยาภาขอพระองค์ ทรงหายพระประชวร ได้กลับมาเป็นที่พึ่งเป็นกำลังใจเป็นร่มโพร่มไทรของพระสงฆ์นิกรชาวไทย ในเร็ววันนี้ด้วยเทอญสาธุ ขอเชิญท่านทั้งหลายเตรียมตรวจน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปจิตังตุมหังกิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา เย ติโย วิวา
วิ จันตุสัพพโลโก
โร
วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติคายุโกภวะอภิวา
ธนาสี
เลสนิจังบุตตาปัจจายโน จัตตารโอ ธรรมาวันทันติอายุวันโน สุขัง พ ลังสานันตลาทาสุขิตาวิรุณหาปุณตสาสเน
อโล
คาสุขิตาโหหิสหสาเพ หิยาติปิสานันตลาตาสุขิตาวิรุณหาปุณตสาสเน
อโล
คาสุขิตาโหหิสหสาเพ หิยานติปิสานันตราตาสุขิตาวิรุณหา พุทธัสสะจเนนโรคาสุขิตาโหหิสหสาเพ หิยานติปิ
ภวัตุสัพ
มมังคลังรากันตุสัมปเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนัสทธาโส ทิภวันตุเต
ภวัตุสัพ
มมังคลังราคันตุสัมปเทวตาสัมปธรรมานุภาเวนัสทธาโส ทิภวันตุเต
ภวตุสัพ
มมังคลังรักขันตุสัมปเทวตาสัมปสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเต
ขอสงฆ์ทั้งหลายได้รับทราบข้าวน้ำโภชนะอาหารที่ญาติโยมนำมาถวาย เมื่อพวกเราพิจารณาแล้วที่เหลือขอมอบคืนให้ญาติโยมได้บริโภครับประทานไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลกับญาติโยมสงฆ์ทั้งหลายรับทราบแล้วขอจงอนุญาตอนุโมทนาสาธุการขึ้นพร้อมกันด้วยเถิด สาธุ